สวัสดีครับคุณผู้ชมก็พักเรื่องหนักๆนะครับเรื่องเครียดๆมาผ่อนคลายมาชมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงของเรากันดีกว่านะครับซึ่งในวันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับจากห้องส่งมาอยู่ที่บริเวณโถงด้านหน้าของสถานีเราครับ ส่วนข่าวของเราวันนี้มีทั้งคอนเสิร์ตใหญ่และคอนเสิร์ตวัตถุประสงค์ดีๆมาฝากกันนะครับไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับกับคอนเสิร์ตรวมศิลปินร็อกครั้งใหญ่ของค่ายเพลงดังที่ใครหลายๆคนอยากจะชมอย่าง Genie Fest สิบหก ปีแห่งความร็อกครับ
ถึงอากาศจะร้อนสุดๆ แต่ก็ไม่สุดเกินพลังสาวกชาวร็อกเกือบ สี่หมื่น คน ที่ไปมันกันในคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ฉลอง สิบหก ปีค่ายเพลงดัง อย่าง Genie Fest สิบหก ปีแห่งความร็อก ที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานี เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ โดยงานนี้ก็ขนศิลปินร็อกของค่ายทั้งหมด สิบสี่ วง กว่า ห้าสิบ ชีวิต ไประเบิดความมันกันต่อเนื่องเกือบ สิบ ชั่วโมง ตั้งแต่บ่ายสามโมงยันเที่ยงคืนเลยนะคะ พร้อมระบบแสงสีเสียงและโปรดักชั่นอลังการ ไม่ว่าจะเป็นวงร็อกอันดับหนึ่ง Body Slam ร็อกรุ่นเก่าป้างนครินทร์ น้องเล็กของค่าย The Year วงร็อกสุดสร้างสรรค์ Paradox ร็อกสาวเสียงคุณภาพเคลียร์ และอีกเพียบ ที่นอกจากจะโชว์เพลงของตัวเองแบบเดี่ยวๆแล้ว งานนี้ยังพิเศษมีการร่วมแจมกันอีกเพียบ อย่างเช่น สองวงเมทัลร็อกตระกูลวาก Retrospect กับ Sweet Mullet วง Big Ass กับป้านครินทร์ รวมถึงยังมีโชว์พิเศษพิเศษหาชมยาก อย่างหนุ่มตูนบอดี้สแลมและพลพล กับเพลงรักนุ่มๆ ซึ้งๆ
คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน
หรืออดีตสมาชิกของค่ายปั๊บโปเตโต้กับสาวแพทวงเคลียร์
เธอแชร์ความช้ำในหัวใจไม่ฉัน
ก่อนจะปิดคอนเสิร์ตอย่างยิ่งใหญ่ประทับใจกับการรวมศิลปินในเพลงความเชื่อท่ามกลางสายฝนโปรยปรายและพลุสวยๆค่ะ
จากคอนเสิร์ตร็อกครั้งใหญ่ก็ไปต่อกันด้วยคอนเสิร์ตเร็กเก้สกาเล็กๆแต่วัตถุประสงค์เจตนารมณ์ดีๆในชื่อเก๋ๆเร็กเก้สกากันกระสุนครับ
แม้จะเป็นคอนเสิร์ตเล็กๆ แต่ก็ถูกใจโดนใจสาวกเรเก้สกาทั้งหลายอย่างมากเลยนะคะ เพราะมีศิลปินเรเก้สกาชื่อดังของไทยถึง หก วง ไปร้องไปเล่นกว่า หกสิบ บทเพลง ให้ได้ฮิตกันสนุกสนานเต็มอิ่มกว่า หก ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ แถมรายได้ส่วนหนึ่งยังนำไปทำประโยชน์ดีๆ อย่างการจัดซื้อเสื้อเกราะกันกระสุน ให้ครูใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยค่ะสำหรับคอนเสิร์ตเรเก้สกากันกระสุนเมื่อคืนนี้ที่ Live House Studio เจ เจ Green ไม่ว่าจะเป็น Go Red Teddy Ska Band มอคค่าการ์เด้นกับเพลงดังผมรักเมืองไทย ที่เล่นเอาทั้งฮอลล์ร้องและเต้นตาม Deep โอ ซี ที่แน่นอนต้องมีเพลงนี้ด้วยเกาะสมุย และวงไทยเดินเล่นที่มีแรปเปอร์ชื่อดังไซส์ใหญ่ Fucking Hero ไปร่วมแจมในเพลงราตรีสวัสดิ์ที่พูดถึงความเสียสละของทหารหาญในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ
และเช่นเคยในช่วงท้ายอย่างนี้กับกิจกรรมงานต่างๆที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ในช่วงพรุ่งนี้ไปไหนครับ
งานวันวิสาขบูชาที่วัดสระเกศวรวิหาร เทศกาลวิสาขบูชาโลกที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง งาน Asian Wood Asian Hood ที่อาคารสยามบรมราชกุมารีค่ะ
เวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงหมดลงอีกแล้วครับ ส่วนวันพรุ่งนี้วันวิสาขบูชา รายการของเราก็ยังคงมีปกตินะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกลับมาชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ